เฮ้ยมนัสเมื่อคืนมึงโดนบาซ่าป่าวะแม่งโคตรมันเลยว่ะ
โอ้ยชาคิดโทษทีว่ะเมื่อคืนอ่ะกูหลับ
โอ้โหมึงอะโคตรพลาดเลย เฮ้ยมึงดูสามคนนั้นนี่โคตรแจ๋วเลยว่ะ
เฮ้ย ไหนวะ โอ้โห คนน่ารักเลยว่ะชาคิด
คนไหนวะเดี๋ยวกูจัดให้เอง
คนนั้นไงกระเป๋าสีแดงๆตัวเล็กๆอ่ะกูชอบมากเลยว่ะช่วยกูหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวกูจัดให้
อ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อชาคิดครับไม่ทราบว่าพวกคุณชื่ออะไรกันครับ
อ๋อเราชื่อแก้วนี่ชื่อเพชร นี่ชื่อพลอย
อ๋อส่วนคุณเพชรนี่มีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อดีเลยครับงั้นขอเบอร์คุณหน่อยได้ไหมครับพอดีเพื่อนผมทางนู้นเขา ชอบคุณนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วไงวะ
เนี่ยผู้หญิงคนที่เป็นทอมทอมอ่ะเขาชื่อน้องแก้วส่วนน้องกระโปรงยาวๆน่ะเขาชื่อพลอยส่วนคนที่มึงชอบอ่ะเขาชื่อเพชร
ชื่อน้องจะมีคุณค่ากับกูมากเหลือเกินว่ะ
เฮ้ยนั่งโต๊ะนู้นบ้างโต๊ะนู้นบ้าง
เฮ้ยแกว่าเขาโอเคปะวะ
แน่แน่ใครอ่ะ
แอร์ใครอ่ะเออ
คนที่ชื่อว่าร้านอะไรนั่นไง
อืม
โอ้เขาก็ดูดีนะเขาก็โอเคนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมีเงินทุ่มฉันหรือเปล่าแกก็รู้ว่าฉันว่ามันธรรมดาซะที่ไหนอะ
ว้าว
เฮ้ยแต่ถ้าฉันสังเกตนะเว้ยบุคลิกเสื้อผ้าหน้าผมเขาโอเคมากเลยแกดูดีมีสตังค์มาก
เออเออคุยกันไปเฉยๆมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่
นั่นสินะ
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้า
ร้านนี้ถูกใจไหมครับ อาหารถูกปากหรือเปล่า พี่กับเพื่อนพี่อะมากันบ่อยมากเลยนะครับ
เขาว่าเราสถานที่ไม่สำคัญเท่ากับคนที่เรามาด้วยหรอกค่ะ
แต่พี่โอเคใช่ไหมอะที่เราสองคนตามมาด้วยพอดีร้านนี้เราสองคนอยากมานานแล้วอะ
โอ้ยินดีครับ เพื่อนเพชรก็เหมือนเพื่อนพี่แล้วครับ เออว่าแต่น้องๆว่างกันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันต่อดีไหม
หุยแกแบบว่า พอดีเออเพชรอยากได้กระเป๋าแล้วก็รองเท้าอยู่พอดีเลยอะค่ะ
อุ้ยแต่ว่าเราสองคนไม่ว่างค่ะพอดีว่าติดธุระพี่ไปกันสองคนได้ใช่ไหมคะ
หุยแกจะทิ้งฉันเหรอ
เออมีธุระแกโตแล้ว
โอเคโอเคไม่มีปัญหาฉันโตแล้วดูแลตัวเองได้
ครับ
กินกินกันก่อนเดี๋ยว
หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
เฮ้ยมึงกับน้องเพชรอะยังโอเคกันอยู่ปะวะ
ก็ดีว่ะ
หน้าตานี่มึงขัดกับคำพูดมากเลยอะ
ช่วงนี้กูช็อตว่ะเครียดๆยังไงไม่รู้
โอ้โห เงินตั้งเยอะแยะพ่อมึงก็ให้เอาไปทำอะไรหมดวะ
เออ ก็ให้ไปปกติแหละ แต่กูเอาเงินน่ะไปใช้หมดว่ะเมื่อวานเพิ่งโอนมาให้20,000
โอ้โห
เฮ้ยชาคิด มึงพอจะมีเงินให้กูหมุนสักหน่อยไหมวะ เดี๋ยวกูมีเดี๋ยวกูรีบคืนให้มึง
โอ้มึงก็รู้ว่าเงินของกูอะเอาไปแต่งรถหมดถ้ามึงอยากได้จริงๆอะกูพอมีวิธี แต่ดอกมันแพงหน่อย
เออไม่เป็นไรกูไหวอยู่แล้ว เดี๋ยวกูบอกพ่อกูให้พ่อกูโอนมาให้ กูบอกพ่อกูทำวิจัยเพิ่มกูอยากได้เงินได้20,000ว่ะ
20,000เหรอ เออเดี๋ยวกูดูให้ เหรอพี่สิงห์เหรอ ผมชาคิดเองนะ พี่มีเงินให้กู้สัก20,000ไหม อ๋อได้ได้พี่เดี๋ยวพี่โอนเงินมาบัญชีผมเลยก็ได้ ขอบคุณครับพี่ มนัสเงินอ่ะโอเคแล้วนะกูจัดการให้แล้ว
เฮ้ย ขอบใจมากเลยว่ะเพื่อน
เออเดี๋ยวเงินเข้าบัญชีเมื่อไหร่อะเดี๋ยวกูกดมาให้
เออ ขอบใจมากขอบใจมาก
เฮ้ยมนัสวันนี้ถึงกำหนดคืนแล้วนะเว้ย
เฮ้ยกูยังไม่มีเลยว่ะ
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะกูก็เดือดร้อนเลยดิ
เออช่วงนี้ธุระกูเยอะว่ะกูต้องเอาเงินไปทำธุระก่อนว่ะ
ธุระของมึงคืออะไรวะคือการพาน้องเพชรไปนู่นไปเนี่ยนะกูเห็นน้องเพชร up status เยอะแยะชิบหาย
เพชรเขาไม่เกี่ยวนะเว้ยมันเป็นธุระของกูเรื่องของกู
ธุระของมึงคืออะไร
เรื่องของกูมึงจะรู้ไปทำไมวะ
เออกูเป็นห่วงมึงแล้วมึงมาใส่อารมณ์กับกู
มึงไม่ต้องมาเสือกหรอกเรื่องของกูกูหาทางออกเองได้
เออต่อไปนี้มึงกับกูขาดกัน
เฮ้ยชาคิดอยู่ไหน
โทษนะครับพี่พี่มีอะไรกับชาคิดหรือเปล่า
ไปเรียกไหน
มันอาบ
บอกว่าพี่สิงห์กับพี่ช้างมาหา
พูดดีๆก็ได้พี่ก็บอกไงมันอาบน้ำอยู่
เอานี่คนตีหัวมึงอยากลองเหรอฮะ
สวัสดีครับพี่สิงห์
เออเงิน20,000อ่ะเมื่อไหร่จะได้
พี่เดี๋ยวผมขออีกสัก2-3 วันนะครับเดี๋ยวผมทบต้นทบดอกให้เลยพี่
2-3 วันไปกี่รอบแล้ว
โอ้โหพี่ช่วงนี้ผมช็อตจริงๆเดี๋ยวผมขออีก2-3 วันนะ
งั้นแป๊บหนึ่งช้างโทรหานายนายจะว่าไง
ฮัลโหลครับนาย
ว่ายังไง
ยังไม่ยอมคืนครับ
การเรียบร้อยได้ละ
ครับนาย เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ไม่
ไม่เอาเฮ้ยนายไม่ให้เว้ย
โอ้พี่เดี๋ยวผมขออีก2-3 วันจริงๆขอโทษจริงๆครับ
เฮ้ยมึงพูดไม่รู้เรื่องนายบอกไม่ให้
เฮ้ยพี่ เงิน20,000อ่ะผมให้ชาคิดไปเอามาเองทุกอย่างอยู่ที่ผมผมคนรับผิดชอบเอง
อ๋อมึงเองเหรอที่ยืมตังค์
ใจเย็นนี่
เฮ้ยมึงเองเหรอ ครั้งนี้แค่สั่งสอนมึงถ้าครั้งหน้ามึงคืนมึงตายแน่
พ่อไม่น่าเลย พ่อขอโทษลูกจริงๆ เป็นเพราะพ่อคนเดียวแท้ๆ
ฮัลโหลครับนาย
ว่ายังไง
ยังไม่ยอมคืนครับ
การเรียบร้อยได้ละ
ครับนาย เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
เฮ้ยคาคิ บะ
โอ้โหโคตรน่ารักเลยว่ะ
อย่าพึ่งรอให้กูก่อนสิ
Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you.
ชื่อน้องว่าช่างมีคุณค่ากูมากเหลือเกินว่ะ
By now, you should have somehow realized what you gotta do.
ชื่อน้องคนมีคุณค่ากูมากเหลือเกินว่ะ ชื่อน้องช่างมีคุณค่ากูมากเหลือเกินว่ะ
I don't believe that anybody feels the way I do
ชื่อน้องช่างมีคุณค่ากูมากเหลือเกินว่ะ
about you now.
ว่าคนชื่ออะไรครับ
อ๋อ เราชื่อแก้ว
Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
กูเกากูคันกู
a doubt. I don't believe that
อะไรของมึงเนี่ย
กูนึกว่าคุยกับน้อง
anybody feels the way I do
โอ้โห
about you now.
กูไม่โรคจิตขนาดนั้นนะเว้ยต้องคุยกับน้องเขาดี
And all the roads we have to walk are winding,
พี่พอ แล้วพี่พอแล้วพี่ เป็นไง บ้างวะ
and all the lights that lead us there are blinding.
จะขับแล้วมึง
There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Because maybe
ๆกูจะเอามือเข้าไปใส่
ก็อย่าพึ่ง
ใส่ใส่
มันไปตัดต่อได้มึง กูรู้วิธีทำแล้วมึงก็ทำถ่ายไปเถอะ
You're my wonderwall.